คลิปนี้สองผู้เล่นเอเชียเมกา สาวจากอินโดนีเซียกับโมเมไทย ให้เก่งกว่ากันนะครับด่วนไฮพาสจับ ต่อสัญญาโมเมยังไม่ทำตอบ สวัสดีครับทุกคนผมต้นหนึ่งครับ นักติดตามข่าวกีฬารับผู้ชมครับผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับพูดกันไม่ได้ตอนนี้พูดได้แล้วแต่ผมพูดไม่ชัดนะครับเวลาสื่อสารกับเราไม่ได้ยิน ผมใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคนนะครับ โอเคผมเป็นนักติดตามข่าวกีฬานะครับผมพูดไม่ชัดแต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับ มีภาพกีฬาและอ่านข้อความไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพิการไม่ได้ยินนะครับขอบคุณครับคลิปนี้น้องโมเมเดี๋ยวจะมาให้ฟังนะครับ หลังจากโมเมปีหลังดาวเด่นวอลเลย์บอลหญิงไทยเสร็จสิ้นภารกิจในศึกวอลเลย์บอลหญิงลีกเกาหลีใต้โคโววีลีกฤดูกาล สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ไอพานจบฤดูกาลในอันดับ ห้า ไม่ได้ไปต่อในรอบ เพลย์ออฟเพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหรือรอบแชมเปี้ยนชิพ ผลงานทวนตัวโมเมทำไป สามร้อยแปดสิบแปด คะแนน รับอันดับ สิบสอง ของตาราง จากการลงเล่น ยี่สิบสี่ นัด ผู้สื่อข่าวกีฬารายงานว่ามีความเป็นไปได้เพิ่มขึ้นที่โมเมนัชชาทีมไฮพาส ข้อตกลง ฉบับกลางๆต่อสัญญาซีซั่นหน้ามีความเป็นไปได้สูงที่นัชชาสุขสดอายุ ยี่สิบสี่ ปีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง หัวใต้เอเชีย จะลงเล่นในลีกอาชีพหญิงในฤดูกาล สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมสโมสรประกาศว่าได้ข้อตกลงกับโมเมเกี่ยวกับการต่อสัญญาหลังจบฤดูกาลปกติ โค้ชชิป จองมิกเล่าว่า โมเมไม่มีแผนอื่นไหนๆนะครับฉันก็อยากให้เธออยู่ต่อ นอกจากนี้โมเมที่จะเล่นให้กับสโมสรไฮพาสต่อไป โค้ชชิป จอมมิตรได้ออกแสดงว่าความประสงค์ว่าต้องการต่อสัญญากับโมเมนัชชาสุขสดแต่ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโมเมว่าจะตัดสินใจยังไง ดังนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก่อนการคัดเลือก โควต้านักกีฬาเอเชีย โมเมยังแสดงที่จะอยู่รวมกับทีมต่อไป ถ้าหากโมเมได้ยื่นสมัครเข้าร่วม ดราฟต์จึงจะจัดขึ้นแบบออนไลน์โดยไม่มีการคัดเลือกในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ช่วงหน้าหนึ่งวัน ทีมไฮพาสพร้อมต่อสัญญาโมเมรอแค่ตัดสินใจ ของโมเมเท่านั้นเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากเรื่องการต่อสัญญาของโมเม กับต้นสังกัดเดิมคือไอพานว่าจะมีการต่อสัญญาในฤดูกาลหน้าหรือไม่ สองผู้เล่น วอตาเอเชียความต่างกันที่น่ากลัวโมเมมีความแม่นยำ ในการโจมตีส่วนมา เมกามีความดุดันในการโจมตี โค้ชจอมมิบอกว่าไม่สามารถเทียบเคียงได้เพราะ เมกากับโมเมเก่งคนละแบบสไตล์กันโค้ชชิม จอมมิได้ติดต่อที่จะต่อสัญญา โมเมแล้วเพื่อที่จะให้โมเมอยู่กับทีม ฤดูกาลหน้า แต่โมเมยังไม่ให้คำตอบรออยู่ แฟนไอมานหลังจากทริปส่งโมเมนัชชากลับไทย มีแฟนแฟนวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีเข้ามาแสดงความคิดเป็น เห็นเป็นจำนวนมากว่าอยากให้โมเมอยู่กับไอพานต่อในซีซั่นหน้า สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ทำได้ดีมากในฤดูกาลนี้นัชชาแล้วเจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่ในฤดูกาลหน้าหวังว่าจะได้เห็นเธอว่าแชมป์นะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วมาสู้ด้วยกันอีกในฤดูกาลหน้านะอัญชา หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะ ปัญญานะได้โปร ขอบคุณที่ทุ่มเทมาตลอดฤดูกาล หวังว่าได้พบกันอีกครั้ง อัญชาขอบคุณที่ทำกับทุกอย่างในฤดูกาลนี้นะ หวังว่าจะได้เห็นเธอต่อสัญญาแล้วพักผ่อนให้เต็มที่ เจอกันที่ศึกซุปเปอร์แมตช์ พบกันใหม่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก โอเครับผู้ชมฟังชอบอ่านติดตามข่าวกีฬาแบบนี้ฝากกดทำใจกดแชร์ชิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพิการไม่ได้ยินขอบคุณครับไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ